เอา นี่ วันนี้ก็มาดูช่างนนท์นะครับ โมดิฟายนี่ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
แขนปลด
แขนปลด แขนปลดผ้า
ปลดผ้ามัน
ผ้าขนมัน เอ้ย แบกมัน เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ
ยกมัน
ยกมันขึ้นรถ เกือบเสร็จยัง โอ้ นี่ แบบนี้ อันนี้เราออกแบบเองเหรอ หรือยังไง หรือว่ามีแบบ
ไม่มี
ไม่มี
ด้นสดเลย ก็คิดว่าจะใช้อะไรบ้างก็ไปซื้อมา
ใช้สปริง
ใช่
โอ้ นี่ สายเกียร์
สายดำ
สายดำนี่ สายดำ สายยกดำนะครับ เอ้า นี่รอติดตามว่าจะใช้ได้ผลไหม ไหนเชือกมันตะเกาะกับอะไร ตรงไหนเชือก
อันนี้ข้างหลัง
เชือก
อันนี้ข้างหน้า
อันนี้
พอเวลามันปลดมันก็ ไหนแท็กลองดึงนี่ดิ เวลายกไปมันก็อยู่ตรงนี้ปุ๊บ พอเวลามันปลดมันก็จะปึ๊ดอย่างเงี้ย
อ๋อ เอา ทำไปก่อน เดี๋ยวรอติดตามดู
มาตรฐานใช้ยาว
คือตอนแรกก็ปลดมือ ใช้คนงานปลดมือเสียเวลา อันนี้ก็
มันปลดยากด้วย
ปลดยากด้วย ใครอยากจะทำก็มาได้นะ ทำได้นะครับ จะมีเวลาทำหรือเปล่า
ไม่น่ามี
โซนบ้านกรวดนะ วัยรุ่นไม่ได้ทำงานทำการแบบวัยรุ่นนะ ฮะ รอวิ่งมันขุดมันอย่างเดียวเลย <coughs> มันราคายังไม่ขึ้นเหรอ เหมือนเดิม ไม่มีมันเขมรก็เหมือนเดิม <laughs> เออ แล้วมันเขมรตอนนี้เขาไปขายให้ใคร ขายให้เวียดนามหรือเปล่า หรือว่าขายให้ใคร ไม่ได้ขายไทยแล้วไปขายใคร ขายเวียดนามหรือว่าขายลาว เอ๊ะ น่าคิดนะ
ได้ส่งออก โอ้
ไม่ใช่เน่าหมดประเทศเลยบอก นี่อันนี้ก็การรองเท้าร่วงก็ยังมีนะ นี่ครับ
กลางก็ได้
ของเมกานะ เดี๋ยวของโรโบคอปก็ มีเหมือนกันนะ นี่ของเมกานะครับ สั่งกับพี่นนท์เลยครับ นี่ ฟีโน่นี่ก็แต่ก่อนโอ้โห แพงนะนี่ สมัย อยู่สุรินทร์ก็สีแดงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสีเรียบร้อย ขับได้ยังนี่ ฟีโน่ สมัยผมซื้อก็เท่าไหร่วะ 60,000 มั้ง ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ ราคาฟีโน่เท่าไหร่ตอนนี้
ไม่กี่พันหรอ
ฮะ
ไม่กี่พันหรอ
ไม่กี่พัน
ถ้าขายมือสอง
แต่ก็น่าจะทำเก็บเนาะ ทำสวยๆทำเก็บ มันมีราคาอยู่อนาคต ก็ไม่แน่เด้ ทรงสวยนะฟีโน่นะครับ ขับส่งพี่นนท์ไปโรงเรียนทุกวันเนี่ย ใกล้จะได้ลองยัง
ต้องไปซื้อน็อตใหม่
เออ ต้องไปซื้อน็อต ซื้อน็อต ข้างล่างมัน
คันโยกเหรอนี่คันโยกเขาทำงี้เหรอ
ใส่ข้างบนสูงไหม เคยเหลือ
สูงดิติดหลังคาเลยเนี่ย
ออกแบบโดยวิศวกรมืออาชีพ
สูงไปเนาะ
ใส่ตรงไหนใส่ข้างได้ไหมล่ะเออ ติด
ทุกวันนี้มันหาแบบไม่ยากนะ ติ๊กตรง TikTok นี่เพียบเลยนะ
YouTube ก็มี TikTok
YouTube นะครับก๊อปกันได้เลยนะ
ใส่ข้างก็ได้ใส่ข้างเนี่ย
ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์หรอกนี่
อืม จับงี้ง่ายกว่า จับรางมันเชื่อมยากเนี่ย เราก็แปะตรงนี้เลยปุ๊บ เจ๋ว
เอาแค่ไหนอะแค่นี้
ถ้าราคาดีนะ ธุรกิจนี้แบบ น่านะ น่าสน แต่ก็ ขึ้นอยู่กับคนงานอีก <laughs> คนงานบางทีก็โอ้ ลำบากเหมือนกันนะ การที่จะหาคนงานมาช่วยนะ
ต้องเอาใจ
เออ ต้องจ้างให้สมน้ำสมเนื้อนะ ใช่ไหม
อืม
<laughs> จ้างถูกก็
ถึงไหมล่ะมันดึงถึงไหมล่ะ
ไม่ได้อีกนะครับ
แขนยาว
ทำตาม
ไหนอ้วนวะ
เรียกอะไรงานเหมาทำอีกอย่าง งานรายวันทำอีกอย่าง ก็ระหว่างรอ
ด้านละหก
เสร็จรอของรออะไรก็เปรียบเทียบหน่อยระหว่างคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ คันไหนดีกว่า เปรียบเทียบวิ่งมันนี่
ไหน
นี่
ถ้าเอาไปวิ่งมันนี่ดีกว่า
นี่
นี่นะ
เนี่ยสุดยอดเลย
แบบนี้ดีกว่าป่ะ
แล้วก็เครื่องใหญ่เครื่องเล็กเนี่ยไม่ดี
ฮะ อันนี้ดำป่ะ
ไม่
ฮะ
เนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ไม่ดำ
ต้องรอตลอดอ่ะ ต้องจอดรอตลอด
อันนี้มันต้องรอขึ้นดำเดี๋ยวใช่ไหม
นั่นแหละ
ต้องรอขึ้นดำ
มันต้องไปต่อดำแต่ต่อดำน้ำหนักก็ขึ้นอีก
ต้องต่อคิว ก็ขึ้นแค่ประมาณไม่กี่ตันหรอกมั้ง
ใช่ไหม
ก็รถรุ่นเนี่ยถ้าดัมมันอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่ตัน
อยู่ราวๆนั่นแหละ
ใส่ดำ4 ตันก็พอแล้ว
นั่นแหละ
เนี่ย เครื่องอะไรนะ
110
110เอง โอ้110ขึ้นในเขานั้นไหวอีกไง แต่อันนี้ก็วิ่งสบายวิ่งง่าย เข้าแบบ สมมติว่าเจอทาง โหดๆก็พอไหว
แล้วก็ดัมเร็วด้วย ไม่ต้องอันเนี้ย ไม่ต้องไปต่อคิว ดัมได้เลย
แต่เครื่องใหญ่ดีสุดแล้ว
นั่นแหละ
เวลาเข้าสวนเข้าอะไรมัน ง่ายครับ
เฮ้ยดูมันขนของมา
เดี๋ยววิ่งได้ก็เปลี่ยนกระทงกระทะเป็นขอบ10กง19เนาะ ข้างหน้าก็
แต่รุ่น
ข้างหน้าจริงๆเนี่ย
ไม่ได้พักไม่ได้อะไรนะถ้าวิ่งปกติไม่ได้พักไม่ได้อะไร
ข้างหน้าผ้าใบก็ได้นะไม่ต้องเรเดียนก็ได้นะถ้าวิ่งระยะเนี่ย วิ่งระยะประมาณกี่โลนะขาละ100เหรอ
70-80 โล
ถึงไหมถึง100 โลไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
70-80 โล70
เอาไว้ใช้งานไป ดีกว่าไปวิ่งดินมัน ช้ำรถมากเลยนะ อะไรมาส่งนะ
นี่เราบริษัท
โอ้ โอ้ อะไรพี่นนท์
หวาน
สว่านแท่น อันนี้มันรถส่งของเหรอพี่ ฮะ
รับมือของหนัก
ของหนัก
อ๋อไว้ขนของหนัก
รับมือจากของหนัก
อ๋อนี่ของโอ
ครับผมเลยครับ
้
ถ่ายรูปด้วยนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ นี่ สว่านแท่น
ผมมาวันนี้ก็ได้วันนี้
เดี๋ยวจะแกะดูเนาะ
ครับครับ ครับพี่
ไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้จัดสว่านแท่นมาเลยเว้ย
โอ้ มีใช้ดีกว่าไม่มี มีดีกว่ามีไว้ ไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วมัน
มันจำเป็นอยู่ เดี๋ยวถามพี่นนท์ก่อนกี่บาท เอารีวิวไหมนี่ ฮะ รีวิวไหม ไม่รีวิวลงช่องป่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยถ่าย
เท่าไหร่นี่
3,600
3,600ซื้อสดนี่
ผ่อน
ผ่อน
ผ่อนทุกอย่าง
ผ่อนยังไงนี่
ผ่อน Shopee
ผ่อน มันเราต้องจ่ายเขายังไง
จ่ายเป็นเดือน
เราต้องแบบดาวไหมนี่
ไม่ต้อง ผ่อนรึบได้เลย ไม่ต้องดาว
เราต้องมีสมัครอะไรยังไงอะ ฮะ
แล้วแต่ถ้าคนใช้อันเนี้ยมัน
เราต้องแบบสมัคร Shopee เป็นสมาชิกเขาเหรอ
ได้ ประมาณแบบ
ฮะ
ถ้าคนสั่งบ่อยอะมันจะได้เลย
อ๋อนี่สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย
ได้ก็สั่งก็ส่งเลย
ต้องจ่ายเงินเขาก่อนไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่าย
จริงเหรอ
นั่นเลย
เฮ้ย ไม่ต้องจ่ายเขาเลยเหรอ
ก็ค่อยจ่ายตอนที่จ่ายงวด
เขาจะส่งบิลมางี้นะ
ไม่
หรือยังไง
ไม่ได้ส่งก็อยู่ในแอปอ่ะอยู่ในแอปเราก็ไปค่อยไปจ่ายโอนจ่ายในแอป
ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยนะ
ง่ายมอไซค์ยังมีเลยเนาะ
นี่มอไซค์โทรศัพท์
มอไซค์ ไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนด้วย
อ้าว
ส่งมาเลยส่งเล่มมาด้วยเลย
จริงอ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่านี่นึกว่าแบบเราจะต้องจ่ายเงินเขาก่อน โอ้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เออเฮ้ย แล้วสมมติเราไม่จ่ายล่ะ
ก็น่าจะโดนอ่ะเพราะว่ามีข้
โดนแบล็คลิสต์เหรอ
อมูลนั่นแหละมีข้อมูลอยู่โดนแบล็คลิสต์โดน
อ๋อเอาเออน่าจะมี เขาน่าจะมีแบบเขาเรียก ตามหนี้ตามอะไรอย่างงี้อยู่มั้ง <laughs> ทวงหนี้
นี่
มีพวกไอ้แผนกทวงหนี้อยู่มั้งเนาะ
นี่
อืม
ตรงนี้โหด
อันนี้มาตั้ง
อืม เอามาลองประกอบดูสิ
อันนี้เลย อันนี้ตั้งนี่ไงใช่ไหม ตั้งที่
Shopee นี่มีทุกอย่าง
ต้องไอแท็กมา ต้องไอแท็กมา
ผมจะประกอบเองนี่แหละ
ไอแท็กเชี่ยวชาญ
มันก็ไม่หนักไงเนาะ ไม่หนักเท่าไหร่
กระชากมันต้องกระชาก
มันหนักกับมอเตอร์
เอาแกะมาดูสิ นี่อู้มอเตอร์เลย
เนี่ยหนัก
นี่มอเตอร์ ยี่ห้ออะไร
ได้ไหม
ไอ้ที่มันแข็งเพราะว่าเขาค้ำไว้
นี่อู้ ผ่อนกี่เดือนนะ
3 เดือน
3 เดือนโอ้สบายสบาย
ก็นั่นแหละเขายังว่าใส่สปริงเดิม
3,000 กว่าเอง
สปริงแข็งๆนั่นแหละ
ทำไม
นี่ก็รอของยังไม่เสร็จเลย
สปริงอ่อนไม่ได้นี่ มันไม่ไปคืนนี่
มันไม่กลับ
มัน
ต่อไปก็สบาย
สปริงออนมันไม่คืน
โอ้นี่ขามันนี่ จับน็อต
ดึงไปทำไม
ปล่อยดิ ดึงอ่ะ
มันคือดึง
โอ้นี่ The Boss The Boss นะครับนี่
อันเนี้ยอะไร
สายมันไม่มีพวก
มันเป็นเหล็กหรือเป็นเลสนี่
ก็ต้องดันไป
ฮะ
ได้แล้ว
น่าจะเป็นเหล็กมั้งเนาะเหล็กชุบเนี่ย
เนี่ยสุดแล้ว แล้วก็อีก เนี่ยไม่รู้อ่ะ
อันนี้ก็
ไปตาม
แท่นเล็กต่อไปก็อาจจะมีแท่นใหญ่กว่านี้นะ
ไม่เป็นแรงดึงไงเป็นแรงดึง
เอาลองดู
ไม่อะไม่งานเลย
ไม่ใช่ใส่ริมนั้นไปก่อนหรอ
ไหน
เนี่ยริมนั่นน่ะ
น้ำ
ใส่ริมนั้นก่อน หรือเปล่า
ไม่มีวิธีประกอบ
มันมีร่องไหมน่ะ
นี่ไง
นั่นแหละเออ
ลองอ่ะแล้วมันล็อกยังไงล่ะ
เขามีคู่มือบอกอยู่ดิเนี่ยนะ
รู้แล้ว
มีคู่มือบอกอยู่ ตัวนี้จะปรับขึ้นลงได้แค่นี้
ขันไม่รอบเลย
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อก แบบคลายปุ๊บ ตัวนี้เลื่อนลงได้ มามอเตอร์
ดูดิหนักไหม
เราต้องเสียบรูไหน
หนักไหม
หนักดิ
โอ้ ไม่หนักเด้
ตักอะไร
10 โลบ้างนี่
เออ
ถึงไหม10 โลนี่
ไม่น่าถึง
<laughs> เบาๆ ข้างในน่าจะมีสายพาน เห็นเนี่ย
แค่นี้ นี่แล้ว
อันนี้จับใส่อย่างนี้เลยนะมีล็อกไหม
มีอยู่ครับล็อก หัวข้าง ล็อกสองข้าง
รับประกันไหมเขารับประกันไหมคือยังไงฮะ
เรียกว่าน่าจะ
น่าจะ
เหรอ มีรับประกันไหมนี่
รับหรือมั้ง
หาประกันหาประกัน
นี่ดิใบประกันไง
ไปดิ
ลองหมุนดูดิ
เอา
แถมใบสว่านไหม
เอาดึง เออว่ะ
ไม่น่าจะมีนะ
ฮะ
เอาดึง ไปไหม
เหี้ยไม่ไป
เสร็จแล้วมั้งนั่น
ไปไหม
ไม่ไป
เห็นไหม
เดี๋ยวอีกถ้ามันไม่ไปอ่ะ
ไม่น่ามีหรอก
ไหนเอาใหม่ดิ
ลูกสว่านไม่น่าจะมี
มันต้องกระชากอ่ะ
ไม่ได้ให้หรอก
ต้องหาซื้อ
เอาลองเสียบหมุนดูดิจะหมุนไหมนี่
ไอ้กูบอกความพีมัน
ความพี ความพีโดยตรง
โอ้หมุนไหม
เวลานี้ก็ ตึ๊กตึ๊ก
จะให้พี่บ้าน
ต่อไปก็มีสว่านใช้แล้ว แจ๋วเลย ทำงานก็สะดวกคล่องขึ้น
เอ้า ถ้าหัวสว่านล่ะ
ไม่มีหรือเปล่า
ก็มีตัวปลดสว่านไหมอ่ะมีไหมประแจปลดสว่านมีไหม
มีหัวสว่านมี
ฮะ
ไม่
บัจเจน่าจะต้องทำเอง
มันให้มาหมดไหม
นี่ไง
ไม่
นี่ยังไม่หัวสว่านนี่
นี่เลย
ต้องแถมแหละขายของระดับนี้
ได้ยัง
เข้าเลยเราไปลอง
ไปมาขยับรถออก ใส่ยังไง
อยู่แล้วไง อยู่ไหม
เดี๋ยว
เอออยู่แล้วเนี่ย มันล็อกปึกเลยมั้ง
เอาลองก่อนลองดู
ก็ง่ายเลยนะ ก็ง่ายอยู่
จริงเวลาเจาะต้องมีตัวจับเนาะ จับเหล็กอ่ะ
เออ เร่งเครื่อง
เอาไม่ต้องใส่น้ำมัน
เอาประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ครับ